สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับ Cat Eye Lady ค่ะกับ One Night Full Circle ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยที่วันนี้อาจจะเพลียๆหรือเสียงเบาหรือมุกไม่ฮา อะไรประมาณนี้ก็ตอนเนื่องจากตอนนี้ที่แคสนี่เป็นเวลาดึกมากแล้ว ซึ่งคนแถวบ้านก็ได้ทำการ sleeping กันไปหมดแล้ว ก็นะ อ่ะและอย่างเช่นเคยเรามีแขกรับเชิญพิเศษมาด้วย ไอย แนะนำตัว เบามาก โอเคไม่เป็นไรเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนาะมาเริ่มเกมกันเลยดีกว่า ต่อจากคราวที่แล้วเนาะที่เราได้ดื่มน้ำอมฤตเข้าไป โอเคไปกันต่อเลย อ้ายกระตุกมากมาย เออ ฮ่าฮ่าสเก็ต ต้องถือไม้เบสบอลก่อน อ้าวชิบหาย กลายเป็นถอนไม้เบสบอลซะนั้น เอ้า ยังไม่ตายอีก เลือดกูจะหมดแล้ว เอ้ยแดกยา เออ แล้วเราก็ยังมา ถึงห้องข้างในกันนะคะ ไม่ได้ เครื่องปั่นไฟใช้ไม่ได้ แล้วนี่อะไร ก็จากที่เล่นคราวที่แล้วมาเราต้อง ใช้โค้ก เพื่อระเบิดเครื่อง เอ เอ้ยทำไมกูต้องมาเล่นตอนดึกด้วย โอ้ภาพกระตุกกระตุกกระตุก แย่แม่ ไปดื่มน้ำอมฤตก่อนแล้วกัน เซฟหน่อยแล้วกัน Yeah อ่ะเราก็ไปกันต่อเลยเนาะ แย่กูพร้อมแล้วเฮ้ย no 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 <laughs> เราเข้าใจว่ามันดึกแล้วเสียงดังไม่ได้ โอ้ who are you มึงเป็นใครวะ เออ ฮะ My name is Claude. Oh Claude no I'm Tom. กูรู้แล้วกูชื่ออะไรกูชื่อทอม ทอมครับ ทอมทอมแฮลคิน อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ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  นี่ก็มาตามหาผู้หญิงกันเหรอ อ่ะอ่ะอ่ะ พอพอ สำหรับ part ที่แล้วเราก็ลืมไปว่า สำหรับ คนที่สนใจอยากจะเล่นเกมนี้ก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ อ่า อ่าฮะ ก็เป็นความผิดพลาดอย่างมหันต์ที่ไม่ได้แปะลิงก์ดาวน์โหลดเกมไว้ตั้งแต่ part แรก ไม่น่าเลย จะไปไหนอ่ะ อ๋อ มันรู้วิธีเปิดประตูวันนี้ เออ เอา แล้วมึงก็ทิ้งกูเลยไอ้สัส บีด บีด สำหรับอ่างล้างจานเราต้อง กลับเอา ของก่อนนะคะ ถึงจะ มาค้น อ่างล้างจานได้ ทำไมถึงต้องค้น เดี๋ยวเราก็ ค่อยมาดูกันอีกทีนะว่าทำไมต้องค้น อ่ะ ไอ้แมลงยักษ์ อ่ะ คำตอบมันอยู่ตรงนี้เองค่ะ ก็คือในอ่างล้างจานมันมีคีย์การ์ดอยู่ ซึ่งต้องให้เรา ล้วงเอาคีย์การ์ดจากอ่างล้างจาน แต่ว่าเราล้วงไม่ได้เพราะอ่างล้างจานมันเลอะ และมีจานอยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องไปเอาถุงมือจาก ห้องที่เราเพิ่งออกมานั่นเอง ก็จะเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงจุดเซฟ นะคะ จุดเซฟอีกตัวหนึ่งไม่ใช่ตัวที่อยู่ในห้องนี้ โอ้ยกระตุกมากมาย บีด บีด เปิดไม่ได้ หนูวิ่งเต็มบ้านเลย น่ากลัวชิบเป้ง ไม่ต้องเซฟหรอก เดินออกไปเลย เราลืมว่าต้องทำอะไรก่อน ลืมไปได้อย่างไร ให้กูไปเถอะ อ่ะ Come on beat come on come on Come on, come on, come on. สรุปกูต้องมาค้นอ่างล้างจานจริงเหรอเนี่ย อือฮะ แล้วก็มีเสียงสวดมนต์อะไรก็ไม่รู้ แย่แม่ ส่วนรูปปั้นอันนี้ค่ะก็จะเป็นคำใบ้ซึ่งเกี่ยวกับรหัสอะไรสักอย่างหนึ่งไม่บอกตอนนี้ ซึ่งรหัสก็คือตัวเลขปีคศ1997นั่นเอง ซึ่งจะเป็นคำใบ้บอกอะไร ก็ลุ้นกันเอาเองนะคะ Come on, come on, come on. Yeah. Wow. อ่ะโอ้ลืมไปว่าห้องนั้นมันมีอีกห้องหนึ่งต้องไปห้องนั้นก่อนแน่ๆเลย ถ้าเกิดห้องนั้นยังล็อกอยู่นะ ต้องไปห้องข้างล่างก่อนแล้วกัน <laughs> เรานี่ไม่ฮาเลย อยากแหกปากใจจะขาด ห้องนี้มันมีอะไร ถุงมือ ทำไมกูรู้สึกกราวอย่างนี้วะ แต่รู้สึก คนมาร่วมบรรยายเรานี่เงียบไปเลยนะ อ๋อ เพิ่งจะมา โธ่ Come on, come on, come on. สังเกต วู้ฮู้ โอเค เราได้คีย์การ์ดแล้วนะคะ เย้ ไม่อยู่แล้วเว้ย Damn it เจอผี แล้วเจ๊ก็ต้องมาตีกับไอ้แมลงเนี่ยนะ โอ้ยกระตุกมากมาย เออ ไปตายซะ Damn it เฮ้ หลังจากที่เราหนีผีจากห้องครัวเนาะ เราก็มาทำการไขรหัสอันนี้กันเลย Security card yeah โอ้ yeah yeah เสียดายวันนี้เจ๊จับกดฟอกไม่ได้ <laughs> กระซิกกระซิก ไม่ต้องมาดีใจเลย แหกปากก็ไม่ได้ อะไรก็ไม่ได้ Damn it Damn it Go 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 เลือดอยู่เท่าไหร่ โอเค จะไปต่อได้ ห้ามคือกระตกอะไรมากมายวะ อ้าว นี่เปิดได้แล้ว โย่ เฮ้ย เราได้ shotgun gun ammo ไม่ใช่แล้ว เราได้ gun ammo นะ กระสุนปืน ไม่ใช่ shotgun อ่ะ ก็มาต่อจากไอ้ที่เราใบ้ไปแล้วนะว่ามันจะมีรหัสตัวเลขตรงนี้ ซึ่งก็กระดาษแผ่นนี้ ไม้ อ่า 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 แล้วนี่ก็คือคำใบ้อีก ก็คือตรง 9 become เอ้ย become zero แต่เราก็ไม่อยากอธิบายเนาะให้ เราใบ้แค่นี้กัน ให้ไปหากันเอาเอง สำหรับคนที่ขี้เกียจนะคะ ก็ให้ดูให้ดีๆนะคะว่ารหัสมันคืออะไร 2008 นะคะ นี่เป็นการสปอยเล็กน้อย ขอบคุณค่ะ เอ้ย นี่เข้าไปได้แล้ว แต่ว่าดังมาก ขอบใจมากที่แกอุตส่าห์วิ่งผ่านแล้วก็ไปกรีดแหว <gasps> เห็นกัน ย่า Thank you ได้ยังคะ อ่ะ ไปเร็ว เจอใครอ่ะ What the hell this Dear God อีกแล้ว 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 อือฮะ ฉันชื่อทอม Who are you ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงสนทนายาวๆๆเนาะ เราก็จะ กดข้ามๆไปเนาะ สำหรับผู้ฟังทุกท่านก็ไปอ่านกันเอาเองนะคะ อ่าฮะ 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 จะพยายามเร่งให้จบไวๆ อ่าฮะ ก่อนจริง รอบ สำหรับ One Night Circle เอ้ย Full Circle รอบนี้อยากจะแหกปากมันดังมากเลย <laughs> จะคุยอะไรกันนักหนาวะ เสียงกรี๊ดอะไรอะ Damn, the leader coming, leader wanna tell the people no no they the มัน กูกินไม่ได้ ทิ้งกูไปอีกแล้วไอ้สัส สำหรับตัวละครที่เจอเมื่อกี้ เธอชื่อเทล่า เธอก็หลงมาเหมือนกัน ชิบหายละ กูมีปืนแล้ว แล้วกูไม่กลัวที่จะใช้มัน จัดไป วิ่งเล่นกัน วิ่งมา มา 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 ให้กูเติมเลือดก่อน อ่ะ มา สแกน โอเค ไป เย้ มาถึงกันหมดแล้ว <laughs> อุ๊ย ช่างแม่ง แต่รู้มันทำกูขนลุกเลย แล้วเราก็มาถึงจุดเซฟ <laughs> โอเค เซฟ เย้ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ กับ One Night Full Circle Part 2 สำหรับรอบนี้ก็ อึนๆมาก ก็รู้สึกง่วงแต่พยายามแคสให้ได้เนาะ พอพยายาม <laughs> มันช่าง ช่างมาเถอะ ก็ หลังจากดูคลิปนี้จบแล้วก็ฝากติดตามกันต่อไปนะคะ กับ part หน้ากับ One Night Full Circle Part 3 ก็ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ